สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับช่องหนุ่มเมืองชล Channel กับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรี เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูยำแซ่บๆนะครับ นี่พี่เปิ้ลกำลังทำยำเลยเดี๋ยวเราไปดูยำพี่เปิ้ลกันว่ายำอะไร นี่ยำอะไรอยู่ครับเจ๊
อันนี้ยำวุ้นเส้นค่ะ
ยำวุ้นเส้นนะครับเมนูนี้หกสิบบาทนะครับ ดูดูจุกๆเลย จุกๆเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีครับ นี่หน้าตาน่ารับประทานมาก
เนี่ยค่ะหกสิบบาท
หกสิบบาทนะครับไปเสิร์ฟแล้วที่โต๊ะ เดี๋ยวจะมาทานที่ร้านนะครับเรามีโต๊ะนั่งข้างหลังนะครับนี่ข้างหลังนู่นเลยว่าง นั่งได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นยำลูกชิ้นนะครับ ยำลูกชิ้นเท่าไหร่ครับเจเปิ้ล
หกสิบบาทค่ะ
ยำลูกชิ้นก็หกสิบบาทนะครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยบอกทางร้านได้เลยนะครับเดี๋ยวเจ๊จัดให้ เดี๋ยวจะใส่ถุงกลับบ้านแล้วก็ ขอถ้วยไปก็ได้นะครับกล่องก็มีนะครับ นี่บอกแล้วสั่งอะไรได้หมดยำลูกชิ้นก็มีนะ นี่เรามาดูยำลูกชิ้นกันโอ้โหจุกๆเลยนะครับ ใช้ลูกชิ้นปลาอย่างดีนะครับ เมนูนี้หกสิบบาทครับเดี๋ยวเรามาดูกัน หรือใครไม่อยากมาแกร็บฟู้ดมีนะครับทางร้านมีแกร็บด้วยนะ เข้าไปในเพจแกร็บแล้วสั่งได้เลยนะครับ นี่หกสิบบาทนี่สวยงามมาก ไปไปเดี๋ยวเราพาไปดูเมนูกันก่อนนะครับ นี่เรามาดูเมนูกัน เมนูร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลนะครับ ราคาตำนี่เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันวัตถุดิบ นี่หมูยอหมูยอไข่หมึก หอยนะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆงั้นเลยนี่นี่หอย นี่หอยแครง นี่ทีเด็ดเลยขาหมูสไลด์เบคอน มาดูมาดูเรามาดูวัตถุดิบกันเรามาดูกัน ไข่ปลาเลเซียวนะครับ หอยนางรมตัวใหญ่เลยนี่นี่กุ้งกุ้งกุ้งไม่ธรรมดานี่ตัวใหญ่ หมึกสดๆเลยนะครับตัวใส่ปิ้งเลย เซลมอนเซลมอนนี่ชุดละร้อยนะครับที่ร้าน ปูดำปูม้านี่ นี่ทีเด็ดทางร้านเลยนี่ เดี๋ยวเราพาไปดูยำต่อนะครับ ต่อไปเป็นยำอะไรครับ
ยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้นนะครับ เราดูยำวุ้นเส้น ไม่มี วัน นี่เรามาดูยำต่อ อันนี้ยำอะไรครับเจ๊
ยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้นหกสิบบาทนะครับ ยำนี่จะเริ่มต้นที่หกสิบบาทนะครับส้มตำไทยไม่มีปูเราห้าสิบบาทนะครับเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทส้มตำ เรามาดูกันเลย ยำวุ้นเส้นหกสิบบาท นี่เครื่องทะเลจุกๆเลย
ได้แล้วค่ะส้มตำปลาแซลมอนค่ะ
ส้มตำปลาแซลมอนก็มีนะ
ร้อยหนึ่งค่ะปลาแซลมอน
ส้มตำปลาแซลมอนหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ลูกค้ารับไปแล้วส้มตำปลาแซลมอนนี่ ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะ ปักได้เลยครับปักที่หลักเลยนะครับ มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูเมนูต่อไป ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ กับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ นี่เรามาดูยำต่อไปเลย
เดี๋ยวเชียงน้องเจ็ดสิบบาท
นี่ใส่ไม่ยั้งนะใส่ไม่ยั้งนะ อันนี้เป็นยำอะไรเจ๊
อันนี้ยำ ยำทะเลใส่น้ำปลาร้าค่ะ
ยำทะเลใส่น้ำปลาร้านะครับ
บวกปลาแซลมอนด้วยนะ
บวกปลาแซลมอนนะครับเมนูนี้เท่าไหร่เจ๊
ร้อยหนึ่งค่ะ
เมนูนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่เรามาดูกันมาดูกัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ เราจะคอยอัปเดตที่ร้านให้ดูตลอดนะครับ ดูเดี๋ยวเรามาดูยำรวมยำทะเลใส่ปลาร้าเอ้ยใส่ปลาแซลมอนนะครับ น้ำปลาร้าแซ่บๆนี่เป็นไงนี่สีน้ำปลาร้านี่ ส่วนปลาแซลมอนเข้าไปโอ้โห นี่นะครับ แซลมอนชิ้นโตนะครับ นี่ไปแล้วไปแล้วหนึ่งร้อยบาทนะครับเมนูนี้ ยำทะเล บวกปลาแซลมอนนะครับ บอกแล้วร้านนี้ต้องการเมนูไหนบอกเจเปิ้ลนะครับจัดให้นะครับ อืมสวยงามสวยงามครับนี่ ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ต่อไปเป็นยำมาม่าเดี๋ยวเรามาดูเมนูนี้เป็นเมนูสุดท้ายนะครับ ยำมาม่าหกสิบบาทนะครับเมนูนี้ จุกๆนะครับ นี่ดูหยิบเครื่องไม่ยั้งไม่ยั้งเลยนะครับเจ๊เรา หยิบเครื่องแบบไม่ยั้งกันเลยนะครับ
ต่อด้วยยำมาม่า
เป็นยำมาม่านะครับ
เป็นมาม่าทะเลค่ะ
มาม่าทะเลหกสิบบาทนะครับ
แม่เก๋
นี่เป็นไงหอยหอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆเลยนี่ ใครชอบกินหอยนะครับไข่หมึกก็มีนะครับนี่ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาแวะอุดหนุนกันนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ อย่าลืมป้องกันกันด้วยนะครับ การ์ดอย่าตกนะช่วงนี้การ์ดอย่าตกนะครับ ความห่วงใยจากร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะครับ
ใส่ถุงค่ะมาม่าทะเล
มาม่าทะเลเรามาดูกัน ตักได้เลยครับจุกๆเลยนี่ นี่เป็นไงไปแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับและอย่าลืมมือ อย่าลืมมาอุดหนุนร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ป้ายนี้เลยนะครับป้ายนี้เลยนี่ ป้ายส้มๆนี้เลยนะครับอยู่ตรงข้ามก็ร้านหน้าก๊กครัวนะครับนี่ ครับ เอ็ม พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ